สวัสดีครับ iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone สิบสี่ Pro Max มาพร้อมกับ Dynamic Island ที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่มีเสน่ห์น่าใช้ ดูสะดุดตาที่สำคัญคือใช้งานง่าย ทำให้การสั่งงานแอปต่างๆ ทำได้สะดวกขึ้น เร็วขึ้น ดูข้อมูลการทำงานของแอปต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ตามปกติเมื่อเราเปิดแอปที่รองรับ Dynamic Island แล้วออกจากแอปกลับไปยังหน้าจอ Home เช่น เมื่อเราเปิดเพลงเอาไว้ แล้วกลับไปที่หน้าจอ Home การทำงานของแอปที่รองรับจะแสดงขึ้นมาใน Dynamic Island ทันทีเลยครับ ซึ่งการทำงานตรงนี้เราสามารถซ่อนและแสดงได้ง่ายๆครับ ถ้าไม่ต้องการให้แสดงการทำงานของแอปใดๆ ร่วมกับ Dynamic Island เพื่อนๆสามารถแตะที่ขอบด้านซ้ายหรือขวาของ Dynamic Island แล้วปัดเข้าไปตรงกลาง การทำงานของแอปนั้นๆบน Dynamic Island จะถูกซ่อนทันที โดยแอปต่างๆยังคงทำงานไปตามปกตินะครับ เช่น เพลงยังคงเล่นต่อไป ไม่ได้ปิดเพลงไป หรือถ้าเราจับเวลาถอยหลัง การจับเวลาก็ยังคงดำเนินต่อไป แต่ไม่แสดงอยู่ใน Dynamic Island เท่านั้นครับ โดยในขณะที่ซ่อนนี้ ถ้าเราแตะหรือแตะค้างไว้บน Dynamic Island ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อซ่อนไปแล้วถ้าต้องการให้แสดงอีกครั้ง ให้แตะบน Dynamic Island แล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อแสดงอีกครั้งได้ทันที ใช้งานง่ายมากครับ ในกรณีที่เราเปิดใช้การทำงาน สอง แอปที่รองรับ Dynamic Island Dynamic Island จะแยกออกเป็น สอง เกาะ ทางด้านซ้ายและขวา ถ้าต้องการซ่อนการทำงาน เราต้องซ่อนแอปเกาะใหญ่ทางซ้ายมือก่อนนะครับ ด้วยการแตะที่ขอบด้านซ้ายแล้วปัดเข้าไปตรงกลางเพื่อซ่อน แอปที่สองทางขวามือจะแสดงขึ้นมาเต็ม Dynamic Island จากนั้นเราถึงจะปัดเพื่อซ่อนได้ครับ โดยเมื่อซ่อนแล้วทั้งสองแอปที่ซ่อนการแสดงข้อมูลการทำงานใน Dynamic Island ก็ยังคงทำงานอยู่ตามปกติ ไม่ได้ปิดแอปไปด้วยนะครับ เช่นเพลงยังคงเล่นไปตามปกติ การจับเวลานับถอยหลังก็ยังคงนับถอยหลังต่อไปครับ เมื่อเราซ่อนการทำงานของสองแอปใน Dynamic Island ถ้าต้องการให้แสดงอีกครั้ง ให้แตะบน Dynamic Island แล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวา เพื่อแสดงแอปที่สองที่เราซ่อนไป ซึ่งจะแสดงแบบเต็มพื้นที่ Dynamic Island จากนั้นเมื่อเราแตะบน Dynamic Island แล้วปัดไปทางซ้ายหรือขวาอีกครั้ง แอปแรกที่ซ่อนเอาไว้ก็จะแสดงขึ้นมา พร้อมให้ใช้ทันที โดยขนาดของแอปที่สองก็จะปรับให้มีขนาดเล็กลงตามค่าเริ่มต้นปกตินั่นเองครับ เพื่อนๆที่ใช้ iPhone สิบสี่ Pro และ iPhone สิบสี่ Pro Max สามารถใช้วิธีง่ายๆนี้ในการซ่อนและแสดงการทำงานของแอปต่างๆ บน Dynamic Island ได้ง่ายๆ ตามต้องการเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ